เอาไงดี
ในบ้านเราทำกันยังไงเราทำกันตรงนี้เลยค่ะ
นี่ไง
เนี่ยเหรอ
น้อยน้อยก็มากันนะ
เอสเอสเอส เย่ 안녕
ย่องนะ
안녕 안녕 ทั้งวันเลย
อัน
อันยองห้วย
ที่ว่าไปจีนที่ไปสามครั้งแล้ว
ใช่
อันแรกไปไหน
อันแรกไปนครนายก
นครนายกค่ะ
อันสอง
ไปกระบี่ครับ
อันสาม
อันสามก็ล่าสุดพัทยา
พัทยา
พัทยา
น้ำ
ไปกระบี่นี่ไปทำอะไร
ไปเที่ยวเลยค่ะ 3 วันปะ
อ๋อ
หาดอะไรนะ
3 วันลูก 2 คืน
3 วัน 2
3 วัน
3 วัน
คืน
2
นั้นไป
หาดอะไรนะ
เยอะมากเลย
เยอะไปหลาย
หาดอะไร
ได้ถ่าย
หาดไปหลายหาด
วิดีโอลงไว้ไหมอ่ะเอาลงไว้
เยอะมาก
ลงไอ
มี
เลยค่ะคนใน
จี
ลงอ๋อ
ไอจีได้เลย
ใช่แต่ประมาณปีที่แล้ว
มีเป็นคลิปด้วย
ลงน้ำดำน้ำเนี่ย
ดำน้ำใช่
ดำเลย
เดี๋ยวไปตั้งแต่ปีไหนปีที่แล้วหรือ
ปีที่แล้วค่ะ
อันนั้นปีที่แล้ว ใช่
นครนายกก็ปีที่แล้ว
ปีแล้ว
ปีหนึ่ง
ใช่
นครนายกก่อนแล้วก็มากระบี่
ปีที่แล้ว 2 ครั้งอันนี้
ปีละสอง เออ
แล้วเวลาวันนั้นไปเราแบบว่าเขา
อะไรนะคะ
ว่า
เขาประทับใจเขาพูดอะไรเรายังไงว่าเวลาเขา
เขาก็เล่นของเขาไปเราก็อยู่ของเราไป <laughs> ไม่ใช่
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
คือเหมือนไปเที่ยวจริงๆอะค่ะพวกเราคือแบบพากันลุยพากันเที่ยวมากเลยเนาะ
พูดถูก ตรงเลยนะแก
ใช่คือแล้วของเราเนี่ยมีแต่วัยรุ่นครับเล่นอะไรเขาก็เล่นเฮ้ยครั้งแรกจำได้ที่ไปเล่นอะไรนะเพชรอะไรนะยิงกันอ่ะ
โอ้โห
คือรักศิลปินมากคือแบบเอ็กกัสอยู่ไหนจะตามไปยิง
ยิงกันแบบ แขนกลับมาเขียวเลยค่ะมีแผลหมดเลย
คือกลับมาช้ำหมดเลย
แล้วยังจะไป
น่ารักครับน่ารัก
อยากจะไปอีกไหม
โอ้ยไปสนุกครับสนุกนะขอบคุณที่พาไปเที่ยวฮะ
ไปสนุก ใช่
จริงชอบไปเที่ยว
ดีมาก
ครับผม
สนุกสนานกันโอเค
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะพี่พี